ไอ้เหี้ยไม่เลือดเยอะเงี้ย กราบสวัสดีนะครับผมผมบอสช้างดาวนะครับวันนี้ผมนัดเพื่อนลาดเอาไว้นะครับผมว่าเราจะไปถ่ายเป็นเอ่อภาพสวยๆนะครับมันเล่นไอผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบคล้ายๆสเก็ตบอร์ดแต่มันเป็นมีสองตีนอะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้แล้วกันช่วงนี้นะครับผมมันเห่อะมากมันลงทุกวันมันเล่นทุกวันเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดเอาไว้ว่าวันนี้ผมจะไปหามันแล้วก็ไปลองเล่นดูแล้วถ้าเกิดผมล้มหัวแตกขึ้นมาเนี่ยมันจะทำยังไง ก็ไปดูกันนะครับผมเตรียมซอสมะเขือเทศเอาไว้แล้วว่าแบบเลือดออกไหลขึ้นมาเนี่ยดูสิเพื่อนรักผมมันจะทำยังไงขึ้นมา ไปไปดูกันกราบสวัสดีนะครับผมผมบอสช้างดาวนะครับวันนี้นะครับผมมาทุกคนมาอยู่กับเพื่อนรักของผมนะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังเห่อสิ่งนี้มากๆเลยนั่นก็คือ freeline หรือว่าสเก็ตไอเนี่ยมีแต่ล้อเห่อมากช่วงนี้เล่นทุกวันแต่ผมเชื่อสองเดือนเดี๋ยวแม่งก็เบื่อกี่เดือนแล้วซื้อมาตอนไหนเนี่ยเดือนหนึ่งตอนนี้ได้เดือนหนึ่งแล้วผมให้อีกสองเดือนก็เดี๋ยววันนี้ให้เขามาโชว์นะครับผมว่าตอนนี้เขาโหดขนาดไหนซึ่งมาขอขอคุยด้วยหน่อยดิเป็นไงมันมันแตกต่างจากไอสเก็ตบอร์ดอย่างนั้นยังไง
มันก็เป็นขาคู่หลักๆมันยากกว่านะเพราะว่ามันยืนบนบอร์ดไม่ได้เลยอย่าง
เล่นยากกว่าเปล่า
อย่างอันนู้นมันต้อง ถลายไปข้างหน้าก่อนถึงจะยืนได้เนี่ยเราเรายืน ไม่ได้
ก็คือต้อง balance ตัวให้ดีป่ะเดี๋ยวมาดูเขาโชว์เล่นกันดีกว่าว่าตอนนี้เขาโหดไปขนาดไหนแล้วปะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ให้คุณลาดมาโชว์เทพก่อนแล้วก็ครั้งหน้าจะเป็นเอ่อตัว surfboard อีกตัวหนึ่งนี่ตัวนี้นี่เร็วไงมีลูกน้องด้วยครั้งหน้าคุณลาดจะมาโชว์ surfboard ตัวนี้สวยด้วยแต่ขอให้เขาฝึกก่อนตอนนี้เขากำลังฝึกอยู่ แต่ครั้งหน้าจะมากระโดดเตียงกาสามสิบแปดตลบ ไว้คลิปหน้าจะเป็นไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็ไอ้ทลาดด้วยตอนนี้มันเล่นของมันไปแล้ว ไว้คลิปหน้าผมจะมาถ่ายมันอย่างแน่นอนให้คลิปนี้ ถึงสักห้าแชร์กูก็มาถ่ายแล้ว <laughs> โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยเหี้ย ไอ้ลาดกูเลือดอ่ะ เจอปะ แล้วน้ำเหี้ยอะไรเอ้า
เหงื่อมึงทั้งนั้น
เหงื่อเหี้ยอะไรแดงอ่ะเหี้ย
พี่บอลมึงมาตรงนี้ดิเหี้ยตรงที่มีไฟเนี่ย
มึงส่องดิ
ทางนี้ดิ
น้ำมะเนี่ยเนี่ย ไอ้ชาติ
เว้ย ไม่ใช่จากตาเมื่อแหละ
จากอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะแต่มันเหมือนไม่ใช่จากตามึง
ไอ้เหี้ยไม่เลือดเยอะเงี้ย
อุ้ยมึงไปกินซอสมะเขือเทศมาเปล่าไอ้เหี้ย ไม่ใช่ มึงไปแดกซอสมะเขือเทศแล้วหยอง หยองเดี๋ยวหยองเลย ไปไม่เอามือรับไปไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไหนมึง ไปแดกซอสมะเขือเทศอะไรมาป่ะไอ้เหี้ย คิดดีๆ
เอาซอสมะเขือเทศเหรอวะ
เออ
เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าเลือดไอ้สัตว์ ไม่ห่วงกูหน่อยเหรอไม่แบบไอ้บอสไปโรงพยาบาลยังไม่มีมั้งเหรอ
โอ้ยถ้ามันแบบว่าไหลแบบไอ้นั่นมาไหลค่อยไปไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงไม่ตกใจเลยเพื่อนไม่รักกูอะ
โอ้โห กูเลือดตกยางออกมาก่อนมึงไอ้เหี้ยแต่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 ถ้าที่หน้าไม่เคยว่ะ
เชี่ย
มีมึงคนแรกนะเนี่ย
ทุกคนมันไม่รักผมนะ
มี
เรื่องจริง
มีมึงคนแรกนะเนี่ยไอ้เหี้ยที่แบบเลือดตกยางออกที่หน้าของกูส่วนใหญ่จะโดนที่แขน
กูอาจจะล้มหัวฟาดก็ได้
โอ้
มันไม่รักผมอะ
กูเห็นไงเมื่อกี้มึงลงอ่ะ
ทุกคน
หน้ามึงโดนศอกตัวเองไอ้เหี้ย
มันไม่รักผม เชี่ยไม่รักกูอะ
ดี ไม่เอามือค้ำไปอย่างนี้ไอ้เหี้ย